เดินไปไหนก็มองตาม จะสงสัยอะไรหนู หืม ทำความสะอาดบ้านเนี่ยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ สงสัยเหรอว่าเมื่อไหร่จะพาออกข้างนอกอ่ะ ดูทำหน้า หืม <laughs> เดินไปประตูก็มองตาม <laughs> ไม่ได้ไปไหนหนูไม่ได้ไปไหนครับ ทำความสะอาดบ้านครับ อยู่ใกล้พระใจเย็นๆน่ะ มองเห็นไหมนะพระน่ะ
ก็นุชเดินไปเดินมา ผมก็นึกว่านุชจะออกข้างนอกสิฮะ นุชเดินทำไมฮะ
เอ้า ก็บอกว่าทำความสะอาดบ้าน รู้หรือยัง นอนเล่นหลังตู้เย็นดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องมองตาม <laughs> นั่งเมื่อย <laughs> สุดท้ายก็นอน แล้วยังไง สุดท้ายก็ต้องหลับใช่ไหม สักพักก็หลับ อ่ะ หลับ